ทาหน้าได้ปะไม่ต้องทาแค่ตาได้ปะ
หืม
ทายาวมาเลยทาลงมายาว
โอ้
ๆนี่
นี่มันเคี้ยวปะเนี่ยผสมมันเคี้ยวปะเนี่ย
<laughs> คนดู13,000แล้ว
ฮิว
พี่เต๋อค่ะอยากถามว่า
หืม
ทำไม ถึง
ถึง
ทำไมถึงรักหนู
โอ้ เหตุผลมันเยอะแยะมากมายเลยอะ
เร็วแฟนคลับ14,000แล้วเร็วแฟนแฟน 14,000
แต่โดยรวมก็คือถ้ารวมๆแล้วก็ ทั้งหมดเป็นออกมาเป็นคำตอบเดียวว่าแบบเหมือนแบบหนูเป็นความสุขของลุงไง อืม แต่จริงๆมันมีเหตุผลมากมายอยู่ในนั้นนะ ถ้าพูดก็คือโอ้2 วันก็ไม่หมดแล้วอะมันเยอะอะ